สวัสดีครับ สบายดีเบิดสุผู้สุคนมามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศค่ายบางกุ้งเนาะพี่น้อง มา ไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยไป นี่ ไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้องนี่ อันนี้คือป้ายมันเนาะพี่น้องมีม้ามีหยัง นักมวย
เมื่อเช้าซื้อมะเหมี่ยวอ๋อเนี่ยเรา
สุดยอดเลยพี่น้อง คนก็หลายคัก นี่ มากราบมาไหว้ขอพรพี่น้องเอ้ย
เกิดวันไหนก็ใส่วันเกิดประกอบพระตามกำลังวันที่เขียนเอาไว้
นี่อันนี้คือค่ายมวยพี่น้อง
ส่วนวันอื่นๆเขาเรียกว่าเป็นพระบริวาร
ค่ายมวย
เราจะใส่องค์ละเหรียญสองเหรียญก็ได้เรียกว่าเป็นการตักบาตรทั่วพระ
พามาเบิ่งบรรยากาศ ภาพเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง
แต่ก็มีตำนานเล่าขานกันมาในอดีตเป็นแต่กรรมอย่างเดียว
อันนั้นจะเป็นโบสถ์ ไปเบิ่งบรรยากาศ
แต่พอมาบวชเข้าโยมมองไม่เห็น
เล็กๆน้อยๆค่ายมวย
วันแรก เดินเป็น รูปที่ห้าก็คือรูปสุดท้าย
นี่
โยมใส่บาตรใส่ตั้งแต่รูปแรกมาถึงรูปที่สี่ หมด อดครับ รูปที่สี่รูปที่ห้าอด
มวยพันเชือก สมัยก่อน
พอรุ่งขึ้นมาขยับมาเป็นรูปที่สี่ ขยับมาเป็นรูปที่สี่โยมก็ใส่บาตรแต่พอถึงรูปที่
อันนี้คือประวัติ ฮะ มีแต่ไก่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไก่กับนักมวยนี่ นี่
เขาจึงบอกว่าอันแสงตะเกียงเนี้ยมันมีประโยชน์ก็เป็นโปรดจงรู้ เราเอาไว้ใช้ส่องดูสิ่งของต้องประสงค์
บ่เข้าไปกราบอยู่นั่นบ่ บ่เข้าไปกราบโบสถ์เก่าบ่
เมื่อเดินทางไกลยามกลางคืนจะได้ไม่มึนงง เพราะแสงตะเกียงนั้นคอยส่องแสงสว่างให้ท่านนั้นเป็นอย่างดี
เดี๋ยวออกมา
แต่ชาวสวนแต่ก่อนนี้เวลาจะไปดูหนังดูลิเกอะไรเขาก็ทำเป็นครก ด้วยการใช้ทางมะพร้าวมามัดเป็นครกแล้วก็จุดแล้วก็เดินทาง
อันนี้จะเป็นโบสถ์เก่าพี่น้อง
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องกลัวหรอกครับ จะไกลแหลบติดหน้าผากจะเดินไปไหนก็ได้แม้กระทั่งการขับเรือ
ต้นโพรอบๆโบสถ์เก่าเลย
<laughs> ขับเรือตกกุ้งตอนนี้สบายครับ เราไม่ต้องไปง้อสปอตไลท์ ต้องมานั่งเอามือฉายนะ สกายแล็บติดหน้าผากอันละ 150 บาท ไว้ส่องสบายใจ พอหัวส่ายไปแล้วนะ ที่เราท่านทั้งหลายได้รู้จักในนามว่าค่ายบางกุ้ง ผมขออนุญาตเล่าความเป็นมาย่อๆ พอให้ท่านได้ทราบกันพอได้เป็นสังเกตว่า วัดบางกุ้งโบสถ์โพหลังนี้ เป็นวัดเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา หลวงพ่อพุทธนิมิตศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าใน
คนหลายคักพี่น้องเอ้ย
เรียกว่าหลวงพ่อดำ หรือว่าโบสถ์น้อยหลังนี้
จะก็ไปกราบอยู่ข้างใน เข้าไปบ่ได้พี่น้อง ต่อคิวยาวเลย
หลังจากหมดสิ้น
พุ้นนะ
สงครามไปแล้วก็ปล่อยให้เป็น
ต่อคิวกันเข้ายาวเลย ไปบ่ได้
ก็มีอายุมาหลายร้อยปี และที่สำคัญเป็นโบสถ์มหาอุด อย่างหลวงพ่อพุทธนิมิตศักดิ์สิทธิ์เนี่ย บางทีบางครั้ง ก็ว่ากันไปต่างๆ นานา นำเรียนให้ท่านทราบเลยนะครับว่า อุณโลมหรือว่าเปลวเพลิงด้านบนนั่นนะ เพิ่งจะมีมาเมื่อ 20 กว่าปีนี่เอง ผมนี่แหละเป็นคนเอาไปสวมนะ เพราะว่าของดั้งเดิมเนี่ยเป็นตอนที่ยังเป็นองค์ดำ
นี่ อันนี้คือการต่อสู้สมัยก่อนนะพี่น้อง นี่ เขายังปั้นอนุรักษ์ไว้ ให้ได้เบิ่งให้ได้ชมกันเนาะพี่น้อง นี่ เห็นชัดบ่ นี่ อันนี้น่าจะเป็นค่ายสมัยก่อนนะพี่น้อง เห็นบ่ มันจะมีปืนใหญ่ เห็นบ่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี